สระไอไม้ม้วน สระไอไม้ม้วนเป็นสระเสียงสั้น เมื่อออกเสียงเหมือนเสียงอะที่มีตัวยอสะกด เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น วิธีการเขียนสระไอไม้ม้วน เขียนเหมือนสระไอไม้มลายเลยนะคะ โดยเริ่มเขียนจากหัวก่อน เมื่อลากเส้นขึ้นไปแล้ว ม้วนปลายเข้าหาตัว สังเกตจากลูกศรแสดงทิศทางได้เลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำที่ผสมด้วยสระไอไม้ม้วนกันเลยค่ะ ใบ สะกดว่า บอ ไอ ใบ เรามาดูตัวอย่างประโยคนะคะ ต้นกล้วยมีใบให้ร่มเงา คำว่าใช้ สะกดว่า ชอ ไอ ชัย ไม้โท ใช้ ตัวอย่างประโยคนะคะ แม่ใช้ใบตองห่อขนม คำว่าใน สะกดว่า นอ ไอ ใน ตัวอย่างประโยคนะคะ พ่อปลูกต้นกล้วยในสวน คำว่าใต้ สะกดว่า ตอ ไอ ไต ไม้โท ใต้ ตัวอย่างประโยคนะคะ ฉันยืนใต้ต้นกล้วย
I believe I can fly. I